เนื้อปูหอยจัมโบ้
แกง หอยจุ๊บแกง
ก็มีค่ะ
อันไหนคือปูนิ่ม
นี่ค่ะมาดูมันเป็นไปดู นี่ตัวนั้นเนื้อจะปู
อืม
ตามตัวปู อันนี้กับปูนิ่มนี่
อันนี้โอ้นี่สดเลยเหรอ
ค่ะนี่เป็นทุกตัวเลย
โอ้ แล้วมันเอาไปถึงกรุงเทพมัน
ไม่ตายค่ะ
เหรอ
ใส่กล่องไปได้
แต่ทำไม่เป็นนะทำกับข้าวอ่ะ เอาไปก็ทำไม่เป็นเหมือนเดิม
ละร้อยนะคะ
เอาเปล่า
อ่ะอ่ะอ่ะเอาผักอันนี้ขายไง
เอาสอง สองกระปุก
สิบบาท
สิบบาท
อันนี้สองกระปุก
จ้ะได้
เอาอันนี้หนึ่งร้อย
จ้ะได้
หนึ่งร้อยแถมปะ
แถมกำเลยค่ะ แถมแถมแถมทุกเจ้า
สี่สองด้วย
เนี่ยเห็นปูนิ่มยัง ปูนิ่ม
เอาดูเลยค่ะ
นี่ดูได้นะปูนิ่ม
นิ่มลอกคราบเลย
แล้วเอาไปทำยังไงอ่ะ
เอาไปแกงต้มยำแกงส้มแล้วก็ทอดกระเทียม
อุ้ย
จับดิ
เขายังไม่ตาย
ยัง
แล้วทำไมมันถึงนิ่มอ่ะมันยังไม่โตเหรอ
แล้ว ปูก็ น้องน้องดื้อแล้ว
มันยังไม่โตเหรอเลยเป็นปูนิ่มอ่ะ
หอยนางหอยนางรมกองเท่าไหร่ครับเนี่ย
เธอจะไปแกะเองเหรอ
ลงละร้อยค่ะร้อยเดียวค่ะ
แล้วแล้วแกะให้แม่กินได้เลยปะ
พอดีน้ำพริกเผาไปซื้ออยู่ไม่ได้มา
อ๋อ
แต่น้ำจิ้มกับหอมเจียว
เออกินเปล่าๆจะกินกับอะไรล่ะไม่มีน้ำจิ้ม
แล้ว แล้ว ก็มีมีแบบนี้ใช่ไหม
แกให้ได้แกให้
แล้วมีแบบซีฟู้ดธรรมดาไหม
สิไหน
แบบซีฟู้ดใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมปูนิ่มอ่ะมันยังไม่โตเหรอคะ
ลอกคราบออกมาก็รีบ
อ๋อลอกคราบแล้วก็รอแข็ง
คนชอบกิน ค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็คือนั่งกินได้เหมือนกันเหรอ
กินได้กันเดี๋ยวต้อง ไม่มีน้ำพริกเผาอย่างเดียวไปซื้ออยู่ไม่มาดิ
อ๋อแต่กินกับซีฟู้ดคือมันสดใช่ไหม
สดค่ะสด
อันนี้ของบ้านเราไหม
บ้านเราค่ะเนี่ยซอยนี่ซอยข้าวโพดนี่แหละค่ะ
อุ้ย
เหรอ
หัวชนคา
เอาไหมลองกินไหมอยากกินร้อยหนึ่ง
แล้วจะกินเลยเหรอ
กินเลย
มีน้ำจิ้มกับหอม
มัน
เออ
เจียวกระเทียมกระเทียม
มีให้เหรอคะ
นี่เขาทำให้เลย
ได้ค่ะ
เอา
แต่ว่าน้ำจิ้มไอ้นั่นอะชุดห้าสิบบาทไปนั่นเลย
อ๋อต้องคือเสียค่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มอีกห้าสิบ
จ้ะ จ้ะ
โอเค
อันนี้ร้อยหนึ่ง
ค่ะ
แถมแถมด้วย
เรื่องไม่เป็นหรอก
ไม่เป็นเอาสดๆอ่ะเอาตัว
มันสดหมด
สดสดสดหมด
ใหญ่
แหละ
เลยค่ะเนี่ยขึ้นมาหมดเลย
ๆอืม
เอออันนี้ก็ได้อันนี้เนื้อสด
ดูยังไง
นี่ร้านที่อันนี้คือระนองอยู่เนาะ
หมด ค่ะแล้วหนอ เอใส่แดง
ดูยังไงคือสด
ยังไม่ตายค่ะ
ใช่คะ
อ๋อ
สดสด
ผมไปพักมาเหมือนกันแต่เขาก็ตัวมันเล็กไง
เขาเคาะให้เลย อืม เขามีวิธีของเขา
โอ้ยระวังมือ ระวังมือนะ
อืม
ก็ใช้มีดแงะอีกทีนึง
นี่การกินหอยนางรมแบบสดมาก กองละหนึ่งร้อย
เอาออกไป
แล้วก็มีน้ำจิ้ม ให้ ทำกินได้เลย
น้ำมันจะ
ข้าง ข้างทาง แบบว่าอ่ะเส้นเส้นระนองเส้นระนอง
ทาง
กับกรุงเทพนะจริงๆร้าน แวะแวะมากินได้อันนี้มันฝาตรงเขาเรียกฝาชีอะไรใช่ไหมจุดชมวิวจุดจุด
ไม่ใช่ยังไม่ถึงที่
ยังไม่ถึง
อีกห้ากิโล
อ๋อต้องแต่มันขึ้นไปชมวิวได้ไหม
ใช่ค่ะขึ้นไปได้ถนนก็จะดี
สวยไหม
ถนนด
เหรอี มันมีร้านคาเฟ่ไหม
ร้านกาแฟไม่มีค่ะ ไม่มีข้างบน มองวิวได้อย่างเดียว
สดมาก
เออ
สองร้อยห้าสิบไม่แพงนะ
โอ้โหตัวถ้าตัวละแปดสิบอ่ะ เท่าไหร่อ่ะ
อืม
ตัวละห้าสิบอ่ะ
เดี๋ยวดูดูหอย
<laughs> ระวังเดี๋ยวว่า เฮ้ยของสดจริง
หอยงับนิ้ว หอยงับนิ้วทุกคน
มาแค่
อ๋อเนี่ยมันก็คือแบบ
ของฝากระนองคืออะไร
โอ้โห
เนื้อเต็ม
ช่วงนี้เยอะ
ใช่
ทำไมผมที่เกาะมีแต่ตัวเล็ก
อืม
หน้าฝนเล็กตัวเล็กถ้าหน้าแล้งตัวใหญ่
เขาไม่ได้ทำ
ๆอ๋อ แค่ทำดูง่ายอ่ะ
เอา มืออาชีพเนาะ
จริงๆแล้วถ้าอย่างนี้ไปถึงแบบร้านอาหารก็แพงอยู่ไหม
เขาขายเป็นตัว
ขายเป็นตัวเลย
มันมีค่าขนส่งไงเธอ
แต่ว่าแต่วันนั้นเราไปกินสุราษฎร์แปดสิบ
แปดสิบเหรอ
แปดสิบ
ตัวละ
ตัวละ
นี่ก็ใหญ่สุดก็เจ็ดสิบบาท
อ่ะ คุ้มมากอ่ะ
แกง
ตกตัวห้ายี่สิบบาทเอง
คุ้มเนาะอันนี้อันนี้เขาเหมือนอันนี้เหมือนหอยหอยนางรมสุราษฎร์อะไรอย่างงี้ไหม
ไม่หอยระนองเลยค่ะเนี่ย
หอยระนอง
หอยระนองมันของน้ำจะเป็นสีน้ำตาลครับ
ส่งน้ำ
เพราะฝนมันตกเยอะมันจะเป็นสีน้ำตาลครับ
อ๋อ
แต่เนื้อเขาจะ
ก็
มากินแล้วกรึบกรึบกรึบอร่อยนะเนี่ย
หวานกว่าหอยสุราษฎร์
อืม
ช่วงนี้หอยจะหวานมากครับ เพราะว่ามันสองน้ำ
หอยระนองสองน้ำอ่า
อืม แล้วแล้วผมเอาไปนี่คือต้องไปเคาะเอง แล้วก็ไปล้างไปล้างอะไรไหม
ต้องไปทำเอง
แบบนี้เหมือนกันเคาะแล้วก็ล้าง
อ่ะแบบเนี้ย
เราก็ไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากเหลือจะให้เคาะไปแล้วก็ฟิตไป
เดี๋ยวให้เขาจับเสร็จแล้วค่อยถ่าย
อ๋อ
ยอดกระถิ่นเอาเพิ่งเก็บมา
อ่า
เราเพิ่งเก็บมา
<laughs> ไปเก็บที่สดๆเลย
ไม่ต้องเยอะก็ได้ครับเอานิดเดียวเดี๋ยวกินไม่หมด
พอแล้วค่ะ
นั่งกินก่อนเลยครับ
ได้เหลือไม่เป็นไร
เดี๋ยวกินไม่หมดเสียดาย
สดๆเลย
เนี่ยอร่อย
ไง
เหมือนมากินอยู่บ้านอ่ะเออดีมากอ่ะ
ล้างแล้วเนี่ย
งั้น
คือพี่น่าจะทำแบบนี้นะ
เออ
สดเกิน
เดี๋ยวโอ้ผม เดี๋ยวผมต้องบอกแล้วว่าต้องแวะมากินนะที่เนี่ยโอเค ขอบคุณครับ โอ้น่ากินมากนี่ร้านพี่เขาอยู่ข้างทางเลย ทางไปกรุงเทพ
ระนองหอยระนองสองน้ำจ้ะ
อืม
จะสีไม่สวยแต่ว่าเขาว่าอร่อยสุดอืมดูใส่น้ำดิ
ได้เลยครับคุณเหมียว
ว้า ว
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
น่ากินมากเดี๋ยวให้น้องทรายชิมก่อน
แกงไม่เอาเหรอ
เอาไปไหน
อื
เขาไม่เอา
ม
ใครอยากกินไหมเดี๋ยวซื้อไปให้
เอามาขายไม่เอาเหรอพอไม่มีก็ไม่มี
เดี๋ยวจะซื้อไปให้พ่อ
เขาต้องไปแกะไปทำอีก
เดี๋ยวไม่เป็นไรทำให้
นี่ดู
อืม
ตัวใหญ่มากทุกคน
ก็เดี๋ยวเอามาให้ตาแดงตาแดงไม่มีหอย
ช้อน
โอ้ใหญ่
แกง
เป็นหอยแครงระนองสองน้ำ
หอยหอยนางรมอุ๊ย
ไอ้หอยนางรมหอยนางรม
พี่เขาแงะให้แล้วด้วยอ่ะเนี่ยเออดีดีมากดูดิพี่เขาแงะให้เรียบร้อยเลยอ่ะ
อืม
นี่
เด็ดมาก
น้ำจิ้มตำสดๆแล้วก็หอมเจียว แล้วก็พริกเผา
โอ้พี่ก็ให้เยอะมาก
อืม แล้วยังไงต่อนะ ตอนเนี้ยน้ำจิ้ม
เนี่ยวางเนี่ยวางตรงนี้
แล้วก็อันนี้เหรอ
ใช่
เราต้องเด็ดอันนี้
สดจริง
เดี๋ยวก่อนนะเขากินตามหรือกินเลย นี่เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ต้องกินทางไหนอะเธอกินทางนี้เหรอ
อืม
น้ำจิ้มตำสดนะจ๊ะ
สายได้กินแล้วหอยนางรม
อืม
อร่อยไหม สดไหมสดมาก
ต้องสดดิกรึบกรึบอ่ะ อืม มันกรึบกรึบนะเธอ
อืม ตัวใหญ่อ่ะ
ต้องแบบ เอาน้ำจิ้มที่เขาทำเด็ดแล้วมาแบบกรึบกรึบอะเธอแบบ
นี่นี่ก็เอาตั้งสามโล
ที่สุด อันนี้ของเธอนะ
อืม
โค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  มามาสดได้เลยไม่ต้องแงะแงะแล้ว เอาช้อนออกอ้า
โอ้ยไม่เค
เป็นไง
โอ้ยไม่เค
กรึบกรึบ ก่อนนะ
เอา
กรึบกรึบเขาบอกแล้ว
สดมาก อร่อยอ่ะ
นี่
ไงล่ะ
อร่อย
อร่อยเลยดิ
อืม
เคาะเสร็จเปิดกินเลย
สด สดจริง
กรึบไหม
อืม
ของตัวที่เหลือน้อยตู้แล้วตู้ห้าเรา
เดี๋ยวเอาไปครับ
แล้วแกะทำไม่เป็นไง
ห้าตู้แล้ว
ต่างกันไงอ่ะ
เนี่ยค่ะดูอะ
หมายถึงว่าขนาด
หมายถึงมันเลือดน้อย
เลือดน้อย
อ๋อ
อันนี้
ถ้าแข็ง
เอา
เลือดเยอะ
เลือด
แบบนี้ก็ได้ค่ะ
กว่าเพื่อน อันนี้เลือดเยอะ
เอาแบบนี้โลหนึ่ง
เอาเอาอะไรอ่ะแกงเลือด
ค่ะค่ะ แทงเลือด
เอาแกงเลือดนะครับกินดี
มาตัดข้างมันดีกว่า
จะไปลวกเอง
ใช่ไปด้วยที่ไหนที่บ้านใช่ไหม
ที่บ้าน
เอาแต่เอาเอาเอาถุงมา
กรุงเทพ
<laughs> กรุงเทพ
กรุงเทพมันไม่ตาย
ไปลวกที่กรุงเทพ
แล้วลูกจากนี้ไปประมัดแล้วมันอบมันก็
มันไม่อร่อยนะใช่
ไม่อร่อยไม่อร่อย
เออมันสุกมันไม่ได้
กี่วิบอกพี่แกกี่วิน้ำร้อนจัดสิบวิใช่ไหม
ใช่ใช่ ถ้าเลือกก็สามสิบวิ
สามวิ
สามวิ
ไอ้น้ำจัดเลยครับสาม
แต่ถ้ากินของพรุ่งนี้ก็ก็ถ้าไปถึงบ้านก็เอาออกไปไป
เอาไปจ่ายเลยครับเอาไปจ่ายเนี่ย
นี่ก็นี่เปิดถุงไปอย่างเงี้ยไป
อ่าเอาไปจ่ายให้เขาได้
จะได้หายใจได้
แต่ไม่ต้องใส่น้ำอะไร
เขาหายใจได้ดิ
ไม่ต้องใส่อะไร
ไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
ถ้าไม่นั้นก็ผ้าชุบน้ำปิดเดี๋ยวนี้ปิดให้ตัวเขาเย็น ถ้าไม่กินถ้าถ้าไม่นั้นก็ฟิตเลยครับน็อกเลย เข้าถุงกันน็อกถ้าไม่กินก็เข้าน็อกตู้เย็นน็อกมาก่อนพรุ่งนี้ก็มาลวก
อืม เพราะว่าไปถึงก็น่าจะสี่ทุ่มห้าทุ่ม
หน้าสี่ทุ่มมาทุกก็จะเปิดเปิดแล้วก็จ่ายเลยเพราะ
ไว้กินพรุ่งนี้
เปิด
ก็นอนละ
เปิดถุงไว้แล้ว
ถ้าไม่มั่นใจก็เข้าฟิตเลยครับพรุ่งนี้ก็มาลวก
มันก็ไม่ตายนะเก็บเมื่อวาน
ไม่ตายเพิ่งเก็บมาวันนี้
หอยหอยเลือด หอยแครงจะมีเลือดเยอะ
ถือว่าดวงดีนะมานี่ผมไม่มีหานี่ของไม่มีนะไม่มาถึงมามาถึงของ
อะไร
เนี่ย
ครับตั้งแต่เมื่อวานนี่ของไม่มีหมดเลยครับหมดไม่เหลือเลยเมื่อวาน
วางเสร็จแล้วก็พี่ก็มา